เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกรนดิออสคุงเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวคลาส ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะพาลาดินเหรอ คลาสพาลาดินนะครับหรือขวานเอ้ยไม่ใช่ขวานดาบกับโล่นะครับผมใช่คลาสนี้เป็นคลาสสาย support ที่ค่อนข้างตึงอยู่นะครับแต่เน้นไปทาง damage ครึ่งหนึ่งนะครับป้องกันครึ่งหนึ่ง damage ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นสาย support แบบจ้าจ้าจ๋าจ๋าเหมือนนักบวชจาก คลิป World Zero ที่แล้วนะครับผม อ่าฮะช่วงนี้ก็จะอยู่กับ World Zero แล้ว World Zero แล้วก็ World Zero นะครับผมทำอีกนานเลยนะครับ แล้วก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้นะครับว่าโลก8ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมใช่อีกไม่กี่อึดใจนะครับผมก็จะโลก8ก็จะมาให้เราเล่นกันแล้วนะครับถ้าคุณอยากได้ไปดูภาพ spoil หรืออะไรหรืออยากซื้อของไอเทมใน World Zero ก็ สามารถกดที่ ลิงก์ข้างใต้นี้ก็กดจอยกลุ่มได้นะครับผม อ่ะเราพูดคีโมมาเยอะแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่โลก5นะครับผม หรือโลกที่มีหอคอยนรกนะครับ ผมทำการเดินทางมาตรงนี้ก็แล้วกันนะ เพื่อที่จะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอ่ะมาที่การโจมตีธรรมดากันเลยดีกว่านะครับผม ถ้ามีเสียงพัดลมขออภัยนะครับ <laughs> 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4โอเคนะครับ การโจมตีมี4แบบนะครับผม จะเป็นการโจมตีฟันไปมา3ครั้ง และครั้งที่4จะเป็นการแทงไปข้างหน้านะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปมาดู skill E โอเค skill E ค่อนข้างเท่เลยนะ ดู เปล่าเห็นโล่ป่ะเห็นโล่ป่ะ มันคือ skill counter นะครับผม เดี๋ยวมันระเบิดมันแรงสักแค่ไหน เคาน์เตอร์นะครับ สะท้อน damage นะครับผม ลองใหม่ดิ ลองใหม่มานี่มาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทันน่ะ เอาใหม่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  เคาน์เตอร์มันจะสร้าง damage ให้ด้วยนะครับ มา แต่มันต้องเป็นระยะไกลด้วย ไม่ตายนะครับ เคาน์เตอร์แรงอยู่นะ แต่ถ้าเป็น damage อันนี้แบบเปล่าๆแป๊บนึงนะ ผมลองดูก่อน damage มันเท่าไหร่ ผมไม่ได้ระบายอธิบายแบบละเอียด 100% นะครับ ก็แรงอยู่นะ แต่ไม่ได้แรงขนาดนั้น ก็จะสะท้อน damage ของศัตรูไปจำนวนหนึ่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแรงอยู่นะครับผมในการสะท้อนนะ แล้วก็เราจะได้รับ damage น้อยลง ใช่ น้อยลงค่อนข้างมากเลยนะ การเคาน์เตอร์ มันจะมีโล่โผล่มาด้วยมั้ง เห็นไหม มีโล่โผล่มานะครับ skill counter ต่อไปมาดูที่ skill R นะครับผม skill นี้เป็น skill support นะครับ หรือ skill heal นั่นเองนะครับผม ดู ถ้าผมโดนไอตัวพวกนี้รุมกระทืบใช่ปะมาสองตัวเลย ขอสักตุ้มๆผมกด skill R นะครับ ว่าก็จะเป็น heal นั่นเอง heal ประมาณ ไม่รู้นะแต่มันเยอะมากประมาณครึ่งหลอดได้เลย มันนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่นับเป็นเลือดนะครับผม มัน heal ประมาณสัก 60% ของเลือดได้เลยนะครับ หรือประมาณ 60-40 ประมาณนี้แหละก็อยู่ที่ประมาณเนี้ย โชว์ดาวขึ้นไปแล้วก็ฮีเลย healing นะ ต่อไปมาดูที่ skill F นะครับผม ยอยอ เน็ตเน่าอีกเยี่ยม มา skill F นะครับ จะเป็นการใช้ลำแสงนักบุญเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะไปจ้วงศัตรู damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับ แล้วก็หลังจากได้เราจะได้สถานะ buff ผมมันจะเรียกว่ามันว่า buff อะไรดีนะครับ เพราะว่า มันทำให้เรานั้นดาบของเรานั้นเปลี่ยนไปนะครับ ใช่ ทำให้ดาบของเราเปลี่ยนไปแล้วก็การโจมตีเนี่ย damage จะแรงขึ้นนะครับผมมันนับเป็นจำนวนวินะครับ ปุ๊บปาบเห็นไหมรูปแบบดาบเราจะเปลี่ยนกันเป็นแบบนี้นะครับ จนกว่าไอ้ตรงนี้มันจะหมดนะครับ ตี 14,000 ตี 14,000จากปกติ damage เท่าไหร่วะ 14,000 14,000 8 8 8 16โอ้เพิ่มมาประมาณ 80 ถึง 90% เลยเนี่ย อุ้ยถือว่าดีอยู่นะสำหรับ skill F มันสาย support เนี่ย <laughs> ไม่แรงแรงอยู่นะบวกเกือบ 100% เลยนะครับ ป้าป้า โอ้ติดคีไป 300,000 เอ้ย 30,000เอาครับต่อไปมาดูที่ ulti กันดีกว่า ผมจะให้แบบมอนลุมกระทืบแบบตุ้มๆตามๆซึ่งมอนตรงนี้มันตีไม่ค่อยแรงนะครับ หามอนที่มันตีกล้ามปุดๆตรงนู้นมั้งน่าจะมีมอนดีๆเดี๋ยวผมขอทำการขี่น้องกระต่ายไปก่อนนะครับ น้องกระต่ายรายโอเคมา ถ้าภาพเบลอก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับคอมผมมันก็ขี้กากอัดชัดได้แค่นี้แหละ โอเคลงมาละ10,000 กว่า ไอ้พวกนี้มันตีเบาอ่ะ โอเค สักประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว skill X ulti ตูม นี่เราจะได้ buff ที่ทำให้เรารับ damage น้อยลง แล้วก็ทำให้ buff เดียวกับ skill F นะครับผมทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ เอาไว้แทง เย้เย้เย้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ผมไม่แน่ใจนะว่าคนที่อยู่ในวงจะได้ buff หรือเปล่าแต่ไม่น่าจะได้นะครับเพราะมันเป็นคลาสผม แต่ถ้าที่จะได้ buff อาจจะได้ buff heal นิดหน่อยละมั้ง แต่ไม่แน่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับแค่เป็นวงเฉยๆน่าจะเป็นวงแหละวงเฉยๆแหละ นะถ้าผมจำได้นะไม่เคยใครติดสถานะเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลาสนี้นะครับ <laughs> เวลามองพื้นก็จะอาจจะแบบ ลายตานิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้หญ้าพวกนี้รวมกับความที่วิดีโอผมมันชัดแค่ 1,000 นะครับผมมันก็เลยนะครับแบบเบลอๆนะ เอาละครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจน จบด้วยนะครับวันนี้ก็ลงคลิปช้านิดนึงนะง่วงนอนยังไม่ได้นอนเลย <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะจ๊ะ สำหรับคนที่อยากซื้อไอเทมก็ติดต่อมาได้นะครับในเฟซ โอ้โห แล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย